สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 13 นะครับ ซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ เหตุผลที่ขายดีก็เป็นเพราะว่า iPhone รุ่นนี้ในเรื่องของราคาลดราคาลงมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้สามารถซื้อได้ที่ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท ซึ่งถ้าเราเทียบกับ iPhone สิบสอง แล้ว iPhone 13 นั้นสเปคดีกว่าทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของราคาก็ตอนนี้ใกล้เคียงกันมากๆสำหรับ iPhone สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ก็เลยทำให้ iPhone 13 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ iPhone นะครับ นอกจาก iPhone สิบเอ็ด แล้ว ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเป็น iPhone สิบสอง ราคาตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกไปใช้งานกันได้นะครับ สำหรับ iPhone 13 นั้น รุ่นนี้ในเรื่องของสเปคนะครับ หน้าจอของเขาก็จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากันกับทางด้าน iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า นะครับ รวมถึง iPhone สิบสอง ด้วย จอภาพเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวเป็นแนวทะแยงนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล มีเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ กล้องหน้า สิบสอง ล้านเท่ากัน ชิปการประมวลผล iPhone 13 เป็นชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ก็คือเป็นชิปตัวเดียวกันกับ iPhone สิบสี่ นะครับ ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น iOS ซึ่งได้ไปต่อแน่นอนนะครับใน iOS สิบแปด หน่วยความจำก็ให้แรมมา หก นะครับ รอมหรือว่าความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จะต่างจาก iPhone สิบสอง แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ที่เริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคภาพรวมของ iPhone 13 รุ่นนี้มีการเปิดตัวแล้วก็วางขายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้านับถึงตอนนี้ก็ประมาณ สาม ปีเท่านั้น ในส่วนของสีมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีขาวสีดำนะครับ สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วสีใหม่ของเขาล่าสุดก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ชอบสีไหนก็เลือกซื้อมาใช้งานกันได้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ น่าสนใจทั้งสองแบบ เดือนนี้เราอัปเดตกันไปแล้ว สอง ครั้งนะครับ ในช่วงต้นเดือนแล้วก็ในช่วงประมาณกลางเดือนนะครับ คลิปนี้มาดูราคาในช่วงปลายเดือนสำหรับ iPhone 13 นะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงราคาให้อีกแล้ว เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ เป็นร้าน LazMall จากราคาปกติ สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าพิเศษช่วงนี้เขาจะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับ ลดให้ถึงหลักพันบาท เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลยนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ราคาแต่ละสีจะไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งยังไงแล้วท่านลองกดเข้าไปเช็คราคากันก่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคือได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาท ใช้ส่วนลดเพิ่มได้นะครับสำหรับสีก็มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี สาม ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคือได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ร้านนี้มีหน้าร้านด้วยสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นห้าร้อย บาท มีส่วนลดเพิ่มเติมให้เช่นเดียวกัน มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคือได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ จากทางด้านแอป Lazada เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee ล่าสุดนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย แต่ว่าร้านนี้มีเหลือเฉพาะสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ ส่วนร้านที่สอง iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ในส่วนของสีมีเป็นสีดำ สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านสุดท้ายร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ เป็นร้าน Shopee Mall iPhone 13 ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone 13 จากแอป Shopee นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตล่าสุดนะครับ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ นี่เป็นข้อมูลโปรโมชั่นล่าสุดของเขา ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ลดให้อีก หนึ่งพัน เขาจะมีโค้ดแจกให้ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้น รายละเอียดของโปรเน็ตนะครับ มีให้เลือกหลายแบบ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้า True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนทั้ง สอง โปร ลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสอง องพันสองร้อย เมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันสองร้อยสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันสองร้อยสิบ บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย True นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ราคานี้เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไป ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้น โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพัน โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย โปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ดูกันที่รุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์กันบ้างนะครับ เผื่อว่าใครที่อยากจะได้เป็นความจุเยอะนะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโปรโมชั่นพิเศษล่าสุดนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท โปร แปดเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับ iPhone 13 จาก dtac นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามามพันสามร้อย ย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพัน นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม ความจุนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี วิธีการสั่งซื้อเราก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาได้นะครับหรือว่าจะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ คลิปนี้สรุปราคาล่าสุดทั้งหมดมาให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee ง่ายๆนะครับกดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นก็สามารถไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่นเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสวัสดีครับ